สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดรโก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพับกระดาษ
มีกระดาษอีกแล้ว คราวนี้ของประหลาดให้ดูนะ
อะไรคะ
อย่างนี้ก่อนนะ จับกระดาษมาแล้วม้วน แต่แทนที่เราม้วนอย่างนี้นะ เราก่อนจะม้วนเราบิดสักหน่อยหนึ่งบิดทีหนึ่งปิ๊บมาติดงี้ เห็นปะ โอเคนะทางนี้เราก็ติด จะติดกาวหรือติดเทปก็ได้ ลุงโก้ติดเทปจะได้ไม่ต้องรอเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมที่เราติดได้แล้ว นี่นะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
อันนี้มันเป็นของประหลาดอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดสมมุติมีกระดาษอย่างนี้นะ แล้วเราติด แบบไม่บิดนะ สมมุติว่ามือเราลากไปนี่นะ ลากจากด้านนอกใช่ไหม ลากไปเรื่อยๆ มันก็กลับมาอยู่ด้านนอกใช่ไหม อยู่ด้านนอกเนี่ย อยู่ด้านนอกเสมอเลยเห็นไหม แล้วถ้าอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างใน วิ่งไปก็อยู่ข้างในเสมอใช่ไหม ไอ้นี่มันตลกตรงที่ เวลาเราบิดหนึ่งครั้งนี่เราบิดเริ่มงี้นะ เราวิ่งไปไปตามผิวมาเลยนะ มันจะกวาดเข้าไป กวาดไปอย่างนี้ชี้ มันกลับมาที่เดิมโดยวิ่งไปทุกแห่งของกระดาษได้เลยอ่ะ มันเป็นไอ้อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ย ถ้าลากนิ้วอ่ะ ลากนิ้วไปครบรอบเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเห็นไหมมันอยู่ด้านนอก หรือถ้าอยู่จากข้างในเนี่ยหมุนไปมันก็อยู่แต่ข้างในไม่เคยออกมาข้างนอกใช่ไหม ไอเนี่ยถ้าเกิดเราลากไปเรื่อยๆนะมันจะลากไปทุกแห่งเลยแล้วกลับมาที่เดิม เพราะมันมีบิดครึ่งหนึ่งไง
คล้ายๆเลขแปดเลยค่ะ
คล้ายๆเลขแปดใช่ใช่อันนี้แบบคนที่เขา ทำเป็นคนแรกเขาชื่อโมเบียส แล้วก็เลยเราเรียกว่าเพื่อเรียกชิ้นโมเบียสแผ่นโมเบียสอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่มันตลกคือตรงนี้ต่อไปคือเราจะตัดมันดู ตัดแบ่งครึ่งมานะเดี๋ยวลุงก็จะตัดครึ่งไปเรื่อยๆ สมมุติว่าอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้แล้วเราตัดได้ครึ่งนี้นะตัดชุบๆมันจะเป็นวงกลมสองวงใช่ไหม ใช่ไหมตอนแรกมันเป็นวงกลมหนึ่งวงใช่ไหมพอตัดชุบๆๆตอนจบมันก็เป็นสองวงนะสิตัดแบ่งครึ่งเลยนะชุบเดี๋ยวลุงโก้ตัด ได้เป็นวงกลมสองอันใช่ไหม
แล้วอันนี้จะตัดออกมาเป็นยังไง
เดี๋ยวลองตัดดูก่อน ก็ มันตัดนี้นะแบ่งครึ่ง แต่เดี๋ยวนะตัดแล้วนะปล่อย เป็นวงเดียวอันใหญ่ขึ้น ไม่ได้ออกเป็น2ชิ้น
เอามาได้ยังไงอะคะ
นั่นน่ะสิคะ ออกมาอย่างนี้ได้นะวางไว้บนหัวหนูก่อน เดี๋ยวเอาไป ลองตัดอีกแบบหนึ่งนะไอ้แบบนี้แบบเดิมนี่แหละแต่ว่า คราวนี้ไม่ตัดตรงครึ่งแล้วจะตัดตรงข้างๆขอบๆเมื่อกี้เราตัดครึ่งใช่ไหมครับคราวนี้เราจะตัด เอาสัก ห่างมาหน่อยก็แล้วกันเป็นสัก เนี่ยเป็น1ส่วนแล้วนี่2ส่วนดีไหมแบ่งเป็น3ส่วนแล้วตัดข้างหนึ่ง1ข้างหนึ่ง2เนาะ
เป็นวงกลมใหญ่ขึ้นปะมันเป็นยังไงอะ โอ้ เจ๋งค่ะดร.โก
เมื่อ้กี้ตัดครึ่งแล้วเป็นไงนะขอดูหน่อยดิตัดครึ่งแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นวงเดียว ตั
นี่ทำไมมีสอง
ดแค่1 ใน3นี่เป็นอย่างนี้เป็น2อัน ใส่ไว้เป็นเหรียญ ติดหัวพอดี โมเบียส จริงๆเขาไม่ได้มันยุ่งกับกระดาษเลยเท่าไหร่นะเขาก็คิดอะไรของเขาไปแล้ว พอเราคนเข้าไปศึกษาต่อแล้วเขาก็เลยมาทำเป็นกระดาษแล้วลองดูว่าจริงๆมันเป็นยังไงตัดนู่นตัดนี่แล้วเกิดอะไรเงี้ยจริงๆเราตัดแทนที่จะตัด เมื่อกี้1ใน3 1ใน3แล้วตัดที่อื่นก็ได้นะมันรูปทรงมันก็จะประหลาดขึ้นมาขนาดของไอ้ วงแหวนพวกนี้ก็ประหลาดไปเปลี่ยนไปหน่อยนึง
แล้วก็ค่ะถ้าเกิดเราตัดเล็กๆเป็น1ใน4 1ใน5มันจะออกมาเป็นยังไงคะ
หนูว่ามันจะเป็นอะไรไหม ลองเดาไหม
เล็กเลยอะค่ะ
ฮะ
เล็กเลยอะค่ะเล็กแบบนี้
ลองตัดให้ดูเลยไหม ตัดให้ดูเลยอะ ปุ้ง ก็เป็น2ห่วงใช่ไหมแต่ว่าชิ้นหนึ่งเล็กชิ้นหนึ่งใหญ่ อย่างเมื่อกี้2ห่วงเหมือนกันแต่ว่า ความหนา
ทำไมมันไม่ขาดออกมาคะทำไมเป็นแค่นี้
มันไม่ยอมขาดสิคะมันเป็นชิ้นของชิ้นเดียวกัน คล้องกันอยู่อะค่ะ
แล้วทำไม
ไว้โตขึ้นไปลองดูแล้วกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
เพื่อนๆค่ะไปลองตัดกันดูนะคะเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงบอกด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ